สวัสดีครับ ลุงโอนะครับอ่าคลิปนี้ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เราคลิปนี้เราก็จะมาทดสอบว่าเมื่อเราต่อไดโอดสี่ขาแบบนี้ไฟจะไหลย้อนกลับหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่า ไม่มีแรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ อันนี้เราก็จะปิดไว้ผมไม่ได้ต่อ เอ่อไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ ก็คือสมมติสถานการณ์ว่า เป็นช่วงเวลากลางคืน แรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์ ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดสองสายนี้กันว่า เมื่อเราเปิดระบบใช้โหลดปกติ ไฟจะย้อนกลับมาเข้าหาแผงหรือเปล่านะครับนะนี่สิ่งเป็นสิ่งที่ หลายคนกังวลกันอยู่ว่า ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวไฟมันจะย้อนกลับเข้าหาแผงทำให้แผงเสียหายได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาวัดแอมป์กันทั้งสองสายเลยครับ แล้วก็วัดแรงดันตรงหัวเบรกเกอร์ตรงนี้ ว่ามีไฟหลงเหลือ ผ่านเข้ามาที่จะย้อน กลับเข้าหาแผงได้หรือเปล่า เพราะช่วงกลางคืนเราก็ ยังจะเปิดเบรกเกอร์นี้อยู่นะครับ แต่ว่าไฟฝั่งไฟบ้านเขาก็จะใช้ไปเลี้ยงให้โหลดแทน อันนี้คือไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับต่อมาจาก ปลั๊กตัวนี้สายเส้นนั้นก็ จะวิ่งเข้ามาที่ปลั๊กนี่เส้นนี้นะครับ ปลั๊กสีน้ำเงินนี้ไม่ใช่ปลั๊ก เบรกเกอร์สีน้ำเงินนี้ ตอนนี้ไฟมารออยู่ตรงนี้แล้วครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เมื่อผมเปิดเบรกเกอร์ขึ้นไปก็ ไฟจะเข้ามาที่บอร์ด PFC นี่ก็คือสองจุดนี้ แอล เอ็น บอร์ด PFC ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่แปลงไฟบ้านให้เป็นไฟ ดี ซี ออกมาประมาณ สามร้อยสามสิบ โวลต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ออกมาเป็นไฟกระแสตรงแล้วนะครับ ก็แดงบวกดำลบ สามร้อยสามสิบ โวลต์วิ่งมาตรงนี้ ก็ลบก็วิ่งเข้าหาบอร์ด สีแดงขั้วบวกตรงนี้ก็ในเมื่อเราไม่ได้จ่ายไฟโซลาร์เซลล์ไปสีแดงทางนี้ก็ก็วิ่งผ่านมาเข้าสีแดงทางนี้นะครับ แล้วก็วิ่งจ่ายให้บอร์ดไฮโวลต์ห้ากิโลวัตต์ บอร์ดไฮโวลต์ ทำหน้าที่แปลงไฟกระแสตรงที่ได้มาจากบอร์ด PFC เพราะว่าช่วงนี้เราณขณะนี้เราไม่ได้เปิดเราไม่ได้ปล่อยไฟฝั่งโซลาร์เซลล์เข้าไป ได้รับแรงดันมาสามร้อยสามสิบ ดี ซี ก็แปลงมาเป็น ไฟบ้านออกมาเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตรงนี้นะครับ ก็สาย สายผมใช้สายเส้นเดียวกันก็แต่ว่าเป็นออกออกมาเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเป็นสายทองแดงนะครับขนาดหกมิลลิเมตรนะครับ ไม่บางคนถามมาไม่ใช่ไม่ใช่สายโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นสาย ที เอส ดับเบิลยู แบบอ่อนนะครับก็เบอร์หก ด้านในก็เป็นฟอยล์ทองแดง สีมันจะเหมือนกับสาย ของ เออโซล่าเซลล์นะครับสาย พี วี แต่ไม่ใช่สาย พี วี นะครับ พอออกมา ก็ลอดบอร์ดนี้มานี่มาเข้าหัวของชิโนทัมเมอร์ตรงนี้ แอล เอ็น แล้วออกมาจ่ายให้โหลดนี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันทั้งขณะที่ตอนจ่ายโหลดนี่สองร้อยยี่สิบโวลต์ผมก็ต่อกาต้มน้ำไว้นะครับ ขนาดก็ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับอ่านี่กานี้ เปิดแป๊บเดียวน้ำก็จะเดือดนะครับก็จะกินกระแสไฟเยอะหน่อย ก็เราเตรียมเครื่องมือกันพร้อมเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวผมจะ สมมติสถานการณ์ว่าตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับอ่ะอันนี้เราก็เปิดไว้ก็ได้เอาแต่ว่าเปิดหรือไม่เปิดก็ไม่มีผลครับเพราะว่า เพราะว่าไม่มีสายต่อเข้าไปนะครับอ่ะสมมุติว่าเป็นเวลากลางคืน ไม่มีแสงแดดเลยสองทุ่มสามทุ่มหรือว่า สี่ทุ่ม ก็เราเราก็ยังแต่เรายังใช้ตู้นี้อยู่ก็คือไฟฟ้าก็จะเข้ามาอย่างเดียวแล้วก็ผ่านเจ้าบอร์ดนะครับอ่านี่เดี๋ยวผมจะเปิด ปล่อยไฟเข้าไปหาบอร์ดนะครับ นี่เราปล่อยไฟเข้าไปหาบอร์ดแล้ว สมมติว่าเราจะเราใช้ระบบอยู่ตอนนี้นี่ดู ไฟวิ่งผ่านบอร์ด PFC วิ่งผ่านบอร์ดไฮโวลต์ออกมานี่ บอร์ดไฮโวลต์กำลัง boost ตัวตัวเองอยู่นะครับเห็นไหมครับยังไม่จ่ายไฟออกมานี่มีแค่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโวลต์เอง เห็นไหมครับต้องรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะจ่ายออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบกว่าโวลต์ เพราะฉะนั้นเราควรต่อ เอ่อชิโนทัมเมอร์เอ่อหน่วงเวลานะครับหน่วงเวลาไว้สักหกสิบวินะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปผมก็จะ ตั้งเวลาไว้ให้เป็นหกสิบวินะครับก่อนที่จะปล่อย จ่ายกระแสไฟให้โหลด ตอนนี้ บอร์ด ไฮโวลต์ก็ยังไม่ปล่อยอ่านี่เห็นไหมครับปล่อย กระแสไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบเก้าโวลต์มาให้แล้วครับตอนนี้ไฟก็วิ่งมา ไปที่โหลดไปที่ปลั๊กนะครับตอนนี้เราก็สามารถเปิด โหลดใช้งานได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาวัดกันก่อนตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดโหลดครับเดี๋ยวเราจะมาวัดกันดูว่า เมื่อไม่มีแรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วไฟที่วิ่งออกจาก บอร์ด PFC จะหลงมาเข้ามาทางสายลบได้ไหมสายบวกนี้น่าจะยากนะครับเพราะว่าตามกฎของไดโอดที่เราพูดจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นดอกศรมันย้อนศรไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราจะวัดทั้งสองเส้นเลยครับเรามาวัดแรงดันกันก่อน ขอเปิด มัลติมิเตอร์นะครับไฟ ดี ซี ตั้งอยู่ที่ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟขาเข้าที่ออกมาจากบอร์ด PFC ก่อนนะครับนี่เข้ามาที่ตัวไดโอดนี้แดงบวกนำลบ นี่เห็นไหมครับต่อเรามาดูกันเห็นไหมครับเหมือนที่ผมพูดเลย สามร้อยสามสิบ โวลต์ ดี ซี เป๊ะเลยนะครับไฟเข้าไดโอด ก็ไฟเข้าไดโอดก็แสดงว่ามาเข้าที่บอร์ด ไฮโวลต์สามร้อยสามสิบโวลต์นะครับตรงนี้มันอยู่ห่างหน่อยผม มันลำบากในการวัดนะครับก็ก็จุดเดียวกันครับ อ๋อ อ๋อจุดนี้ครับถ้าเกิด ไฟขาเข้าผมลืมไปอันนั้นคือไฟที่มาจากบอร์ด PFC นะครับนี่สองจุดนี้ครับที่ไฟขาเข้าของบอร์ดไฮโวลต์วัด ตรงนี้คือจุดเดียวกันครับที่เข้าบอร์ดไฮโวลต์นะครับนี่ ผ่านไดโอดไปแล้วนี่คือไฟขาออกจากไดโอดนะครับเรามาดูกันตกไปหนึ่งโวลต์ แรงดันบกตกพร่องที่ไดโอดนะครับเป็นสามร้อยยี่สิบเก้าโวลต์ ดี ซี นะครับ นี่คือไฟที่วิ่งเข้าไปที่บอร์ดไฮโวลต์บอร์ดไฮโวลต์แปลงไฟออกมา ดูที่ชิโนทัมเมอร์ก็ได้ครับนี่มาเข้าหัวชิโนทัมเมอร์เป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบเก้าโวลต์นะครับ เราเห็นแรงดันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาวัด แรงดันกันตรงหัวเบเกอร์ ตรงนี้นะครับ ว่ามันจะย้อนกลับมาทางสายลบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองวัดดูเลยนี่แดงบวกดำลบถ้าเกิดมันย้อนมาจริงๆตรงนี้ต้องมีแรงดันเกิดขึ้นนะครับแดงบวกดำลบ นี่ เห็นไหมครับนี่แรงดัน ขึ้นมาจริงๆนะครับอันนี้ผมก็ทดลองไม่ได้ไม่ได้ทดลองก่อนนะครับคือทดลองสดๆแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเลยนี่เห็นไหมครับที่แรงดัน หัวเบเกอร์มีแรงดัน ดี ซี มาประมาณ เอ่อสี่โวลต์สามโวลต์นี่ก็เรา จะได้ทราบว่ามีแรงดันหลงมา ย้อนกลับไปหาแผงได้นะครับนี่สามโวลต์สี่โวลต์แต่ผมก็ไม่รู้ว่าแรงดันเท่านี้ จะทำให้แผง เกิดอันตรายกับแผงได้หรือเปล่านะครับ อีกวิธีแก้ไขอาจเมื่อเมื่อเรารู้แล้วว่า แรงดันย้อนกลับมา สามถึงสี่ โวลต์วิธีแก้ไขเราก็ วิธีหนึ่งก็คือต่อเป็นไดโอดสองตัวตรงนี้นะครับแต่ถ้าตู้ไม่จุ เราก็สามารถ นำไดโอดอีกตัวหนึ่งมาต่อ ด้านนอกตู้ก็ได้นะครับอ่ามาต่อไว้ตรงนี้ให้วิ่งผ่าน ตรงนี้เป็นทิศทางแบบ ให้ไหลไปทางเดียวแบบนี้นะครับคือไหลย้อนกลับมาไม่ได้ ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวผมจะต่อไดโอดตรงนี้ให้ดูนะครับจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเราไดโอดมาดักตรงนี้แล้วไฟจะไหลย้อนไดโอดไปได้อีกไหมอันนี้เราเห็นแล้วว่า เดี๋ยววัดดูอีกทีเราเห็นแล้วว่าไฟมันย้อนกลับมา ประมาณ สามถึงสี่ โวลต์นะครับจำที่หัวเบเกอร์ตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้เป็นห้าโวลต์แล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้จ่ายโหลดนะครับเดี๋ยวผมลอง คล้องคลิปแฮมดูนะครับว่ามี เดี๋ยวขอเปิด หมุนคลิปแฮมก่อน ไปที่ไฟกระแสตรง ดี ซี ซีโร่สักทีหนึ่งวัดไฟ ดี ซี นะครับ ว่ามีกระแส มาหรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้โหลดก็ยากที่กระแสจะขึ้นนะครับ นี่ นี่ ผมก็วัดครั้งแรกเหมือนกันนะครับนี่ กระแสขึ้นมาถึง ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสองแปด แต่ว่าติดลบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะวัดสายสีดำดู ต้องระวังเลยนะครับ เพราะมันมีไฟตอนนี้ วัดสายสีดำนี่ ติดลบเหมือนกันขึ้นเป็น ศูนย์จุดสาม แอมป์เลยนะครับ นี่แสดงว่ามีไฟไหลย้อนกลับมาจริงๆครับ ต่อแบบนี้ ก็ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับ อันนี้เราได้รู้กันไปเลยว่า ต่อไปนี้มีไฟไหลย้อนกลับมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไดโอดอีกตัวหนึ่งมาดักตรงนี้นะครับ ดูว่าไฟจะไหลย้อนกลับตัวไดโอดอีกตัวหนึ่งไหม ถ้าเกิดตู้เรามีพื้นที่ไม่พอที่จะเอาไดโอดมาวางสองตัวนะครับ เราก็สามารถเอาไดโอดมาดัก ข้างนอกอีกตัวหนึ่งฝั่งที่ขาเข้าขาออกของ ไฟจากโซล่าเซลล์นะครับอ่ะอันนี้เรารู้แล้วว่า มีไฟไหลกลับ ย้อนกลับมาแน่นอน เดี๋ยวผมจะลอง ไหนๆก็ทดลองแล้ว เดี๋ยวจะลองเปิดโหลดครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีไฟไหลย้อนกลับมาไหมนะครับ อ่านี่เปิดไฟจ่ายให้โหลด นี่หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์นะครับ นี่เปิดแล้วนะครับ นี่ หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์มาดูที่ชิโนทัมเมอร์ก็ได้จ่ายให้โหลดมี หกจุดเจ็ด หกจุดแปด แอมป์ เดี๋ยวเรามาวัด ไฟเลยว่ามันจะย้อนกลับมาเหมือนเดิมไหม นี่ไฟ ดี ซี นะครับ เป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ พอเราจ่ายให้โหลด ไฟก็ยิ่งย้อนกลับเยอะขึ้น ด้านนี้ ด้านนี้เป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูแรงดันกันระหว่างจ่ายให้โหลด แรงดันที่หัวเบรกเกอร์ที่เราคิดว่ามันจะย้อนกลับมา ว่าเพิ่มขึ้นไหมนะครับ นี่แรงดันก็เท่าเดิมครับ ศูนย์ เอ่อห้าโวลต์หกโวลต์สี่โวลต์ห้าโวลต์หกโวลต์ประมาณนี้แรงดันก็เท่าเดิมนะครับ แต่เราก็สรุป ได้แล้วว่าการทดสอบครั้งนี้ก็คือมีแรงดันย้อนกลับมาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดเราต่อแบบนี้เดี๋ยวเรามาดู วิธีแก้ไขกันนะครับ เดี๋ยวผมขอต่อ เอ่อเจ้าไดโอดอีกตัวหนึ่งตรงตรงนี้นะครับดูว่าจะช่วยแก้ไขได้ไหมนะครับ ขอต่อวงจรแป๊บนึงครับ มาครับอ่าตอนนี้ก็ผมได้เพิ่ม เจ้าไดโอดบิดสี่ขาไปอีกตัวนะครับ ก็ลองลองจัดพื้นที่ดูก็สามารถ นำไปวางไว้ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งพอดีเลยนะครับอ่าก็ไม่ได้ชนบอร์ดด้านบน แล้วก็ไม่ได้ชนกับเบรกเกอร์ด้านล่าง ก็สามารถเพิ่มไดโอดสี่ขาให้ไปขนานกันอีกตัวหนึ่งผมก็เลยใส่ไว้ตรงนี้เลยครับทีแรกที่พูดไว้ก็จะมาด้านล่าง ก็ไม่ต้องอยู่นอกตู้แล้วอ่าอยู่ในตู้เลยสะดวก ตอนนี้ยังไม่ปล่อยไฟเข้าไปนะครับอ่านี่ ก็เราแยกเป็นคนละตัวเลยครับ ก็กันขนานกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟจะย้อนกลับอีกหรือเปล่านะครับ ก็ตัวด้านบนก็รับไฟจากบอร์ด PFC เป็นไฟ ดี ซี นะครับอ่าก็ออกไปก็จ่ายให้ให้บอร์ดเหมือนเดิมจ่ายให้โหลด ด้านล่างก็รับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นไฟไฮโวลต์นี่บวก แดงบวกดำลบผมก็ ปกติแล้วมันก็จะอยู่ด้านไหนก็ได้ครับ แต่ผมก็ให้ บวกอยู่ด้านนี้ให้เหมือนกับฝั่งนู้นครับลบก็อยู่ด้านนั้นก็ไฟออกมาตรงนี้ก็บังคับอยู่แล้วนะครับ ไฟออกมาก็เป็นบวกกับลบนี่สายนี้ปกติแล้วต้องใช้สายเท่ากันนะครับ อันนี้ผมแค่ทดลองนะครับ ก็มีสายอยู่แล้ว ก็มาทดลองก่อน เดี๋ยวพอทดลองเสร็จก็ จะทำสายขึ้นมาให้พอดีกับตัวนี้นะครับ ใช้สายขนาดเดียวกัน ก็นำมาขนานกันที่บวก วิ่งมาที่บวกของจุด ไดโอดตัวด้านบน ลบวิ่งไปที่ลบของไดโอดตัวด้านบนนะครับอ่าแล้วก็สายนี้ก็ก็คือการขนานกันนั่นเองก็จ่ายให้โหลด เดี๋ยวเรามาปล่อยไฟเข้าระบบกัน แล้วก็มาวัด สองเส้นนี้นะครับ ก็สถานการณ์เหมือนเดิมครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้จ่ายไฟให้ทางด้านแผงโซล่าเซลล์ ก็คือสมมุติว่าเป็นเวลากลางคืน เพราะว่ากลางวันมันมีไฟจากแผงโซล่าเซลล์คอยดันอยู่นะครับ ไม่มีทางที่ไฟมันจะย้อนกลับไปหาแผงได้ ก็ที่เป็นห่วงกันหลายๆท่านก็คือช่วงเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลย ปล่อยไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าไปเหมือนเดิมนี่ ปล่อยไฟแบบนัวบอร์ดไฮโวลต์มีไฟสว่างขึ้นมาแล้วครับ กำลังบูตตัวเองอยู่นะครับ นี่ลองดูเหมือนเดิม เอ่อ แรงดัน ที่ชิโนทัมเมอร์ก็ยังไม่ได้ถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ ถึง สี่สิบ วินาทีบอร์ด ไฮโวลต์เขากำลังบูตตัวเองอยู่คือกำลังเตรียมพร้อม ที่จะจ่ายไฟให้โหลดนะครับ เราสังเกตไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผมกะไว้ก็ประมาณ สามสิบ วิ ตอนที่เรา ตั้งค่าชิโนทัมเมอร์ก็หน่วงเวลาไว้สัก หกสิบ วินะครับกำลังดี เดี๋ยวเรารอให้ เจ้าชิโนทัมเมอร์จ่ายไฟออกก่อนครับ อ่านี่จ่ายไฟออกมาแล้ว ก็แสดงว่าบอร์ดไฮโวลต์พร้อมที่จะจ่ายไฟให้โหลดนะครับออกมา เอ ซี สองร้อยยี่สิบเก้า โวลต์ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาวัดแรงดันกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับรอบแรกอีกรอบหนึ่งนี่ ไฟ ดี ซี เราวัดไฟ ขาเข้าของบอร์ดไฮโวลต์เลยนะครับอ่านี่ที่ผ่าน ผ่านเจ้าไดโอดบิดมาแดงบวกดำลบ จุดนี้นะครับ จุดที่วิ่งเข้าบอร์ดไฮโวลต์ ก็คือจุดขาออกของไดโอดบิดตัวด้านบนนี่เป็น สามร้อยยี่สิบแปด โวลต์นะครับ ดี ซี ก็คือไฟที่วิ่ง มาจาก บอร์ด PFC นี่วิ่งเข้าไปบอร์ดไฮโวลต์แล้ว เดี๋ยวเรามาวัดกันว่า ไฟมันจะย้อนกลับมาตรงนี้แล้วก็สามารถผ่านไดโอดตัวนี้เข้ามาย้อนเข้าแผงได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาวัด แรงดันตรงนี้เลยนะครับ อันนี้พอเราสายสีเขียวนี่เราขนานกันอยู่กับ ไดโอดบิดด้านบน เดี๋ยวเราวัดตรงนี้กัน แดงบวกดำลบนะครับ แต่ว่าหางปลาผมมันแดงเหมือนกัน ด้านนี้บวกด้านนี้ลบ นี่ ที่ขนานกันฝั่งขาออกของไดโอดตัวด้านล่างนะครับ นี่เรามาดูเห็นไหมครับมันขนานกันอยู่ก็แสดงว่า แรงดันมันย่อมจะเท่ากับด้านบนอยู่แล้วครับเป็นสามร้อยยี่สิบแปดโวลต์ เดี๋ยวเรามาวัด ฝั่งนี้นะครับ ผมมาอยู่มุมนี้จะได้เห็นมิเตอร์ไปด้วย นี่ดูว่าไฟมันจะย้อนไดโอดมาได้ไหมนี่จิ้มแล้วนะครับ ศูนย์โวลต์นะครับนี่แน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกิดเราต่อแบบนี้ไฟมันไม่สามารถย้อนไดโอดมาได้อยู่แล้วตามกฎแล้วก็วงจรที่ผมพูดไปจากคลิปที่แล้วนะครับไม่ไม่สามารถย้อนดอกศรมาได้ นี่ตอนนี้จิ้มอยู่แดงบวกดำลบ นี่ผมยกมาด้านล่างนะครับ คือไฟขาออกที่เราขนานกันโหน่งเป็นสามร้อยยี่สิบแปด โวลต์ ยกมาด้าน ขาเข้านี่ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ นี่ตรงนี้ อันนี้เรารู้แล้วว่าแรงดันย้อนกลับไปหาแผงไม่ได้แน่นอนครับพอต่อแบบนี้ ก็ มีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมทำไปก็คือให้ขนานกันแบบนี้นะครับแรงดัน ไม่ไหลย้อนกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ก็คือการพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่า ต่อขนานไดโอดสองตัวแบบนี้ เอ่อชัวร์กว่าที่เราจะใช้ไดโอดห้าขาและเราจะมาจำ ขั้วลบอยู่จุดเดียวกันนะครับอ่าบางคอมเมนต์ก็ทักกันมาก็ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นการทดสอบที่ดีนะครับให้เห็นกันชัดเจนไปเลยว่าไฟไม่ย้อนกลับแน่นอน ตอนช่วงแรกที่เราต่อใช้ไดโอดตัวเดียวแล้วก็ต่อร่วมขั้วลบอยู่จุดเดียวกัน ไฟย้อนกันเห็นๆนะครับทั้งกระแสและแรงดันคราวนี้เรามาวัด กระแสกันดูแรงดันไม่มีแล้วกระแสก็ย่อมไม่มีแน่นอนครับ ดี ซี นะครับตั้งอยู่ที่ ดี ซี เราลองคล้องไปดูคล้องด้านนี้ดูก่อนนะครับ ที่มันขนานกันอยู่ นี่ด้านนี้ก็น่าจะมีพอแรงดันมาถึงสามร้อยยี่สิบแปดโวลต์เมื่อกี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์จุดสอง นะครับเส้นนี้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งหก อ่ามีมีกระแสแน่นอนครับเพราะแรงดันมาถึงสามร้อยกว่าเอามาดูฝั่งนี้ ผมต้องค่อยๆทำนะครับเพราะว่าในระบบมันมีไฟอยู่ มุมกล้องก็อาจจะมอง ยากหน่อยนะครับผมค่อยๆเดี๋ยวจะไปโดนบอร์ด PFC อ่านี่นี่ขนาดเราขนานกันแล้วเห็นไหมครับนี่ แรงดันไม่มาก็จริงครับแต่กระแสมานี่มีกระแส ไหลย้อนกลับมาได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกับฝั่งนู้นเลยนะครับ แต่ไม่มีแรงดันไปผมก็ไม่กล้าการันตีนะครับว่าไม่มีแรงดัน มีแต่กระแสมันจะสามารถทำร้ายแผงโซล่าเซลล์เราได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะวัดที่หัวเบรกเกอร์ดูอีกทีนะครับ นี่ด้านนี้ก็มีนะครับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ตีว่าทั้งสองฝั่งประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับกระแสนะครับนี่ แล้วก็มีแต่กระแสครับแต่ว่าแรงดันไม่มี ก็เดี๋ยวจะวัดแรงดันที่หัวเบรกเกอร์นี้แล้วกันนะครับจะได้เห็นกันชัดๆว่าแรงดัน ไหลย้อนกลับมาจาก ไดโอดได้หรือเปล่านะครับนี่ตรงนี้ หัวเบรกเกอร์แดงบวกดำลบ นี่ที่หัวเบรกเกอร์แล้วถ้าเกิดไฟย้อนไปมันต้องย้อนผ่านเบรกเกอร์นี้นะครับนี่ศูนย์ศูนย์ครับดูดูฝั่งซ้ายมือนี่ผมจิ้มอยู่ ไม่มีแรงดันนะครับถ้าเกิดไม่มีแรงดัน แรงดันเป็นศูนย์ กระแสเท่าไหร่ พอเอากระแสมาคูณกับแรงดันแรงดันเป็นศูนย์มันก็จะเท่ากับศูนย์นะครับอ่าตามสูตรเพราะว่าวัตต์ เท่ากับแรงดันคูณกับกระแสจะได้เป็นวัตต์นะครับตามที่ผมเข้าใจนะครับกระแสมาหนึ่งแอมป์ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งก็ถือว่าน้อยมากนะครับ เดี๋ยวจะวัดดูอีกทีนะครับ กระแส ดี ซี นะครับมันก็ยิ่งน้อยกันไปใหญ่ นี่เดี๋ยวผมกด zero ก่อนนะครับเผื่อมันจะหลงหลงอยู่นะครับนี่ ดี ซี ศูนย์ ศูนย์นะครับ เดี๋ยววัดดูอีกทีเผื่อ มิเตอร์มันจะเพี้ยนนะครับ ฟาบ ฟาบฟาบ นี่ เป็น ศูนย์จุด ศูนย์หก นี่น้อยกว่าเดิมอีกก็ถือแทบจะว่าไม่มีเลยครับมันน้อยมากแล้วก็ยิ่งแรงดันเป็นศูนย์อีกก็ ผมว่าไม่มีแรงดันมันก็ไม่จะไม่มีแรงผลักไปให้ย้อนให้กับแผงได้นะครับในเวลากลางคืนนี่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เดี๋ยวจะให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกด zero อีกทีนะครับ นี่ให้ศูนย์ศูนย์ก่อน ลองดูเส้นสีแดง ย้อนมาหรือเปล่า นี่ แรงดันแต่มันสังเกตมันติดลบอยู่นะครับที่ด้านหน้าตัวเลข ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อยู่แถวนี้นะครับผู้รู้ถ้าเกิด มีข้อแนะนำสงสัยมีข้อแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับบางครั้งผมก็ ความรู้ไม่ได้ถึงขนาดเจาะลึกมากก็ทดสอบให้ดู แต่ที่แน่ๆก็คือแรงดันเป็นศูนย์ แล้วก็กระแสมีอยู่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ทั้งสองเส้นนะครับ สรุปแล้วก็คือถ้าเกิดต่อไดโอดตัวเดียวไฟไหลย้อนกลับแน่นอนครับแล้วก็ต่อได้ขนานแบบนี้ ไฟก็น่าจะไม่ไหลย้อนกลับนะครับเพราะว่าไม่มีแรงดันเลยแรงดันเป็นศูนย์เมื่อแรงดันคูณกับกระแส กระแสมา ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม กระแสกับแรงดันคูณกันก็เท่ากับศูนย์วัตต์นะครับตัวเลขอะไรที่มาคูณกับศูนย์มันก็เท่ากับศูนย์ ตามความเข้าใจของผมนะครับก็ถือว่าการต่อขนานไดโอดแบบนี้ถือว่าปลอดภัยนะครับสำหรับ ความคิดของผมนะครับ ผู้รู้ท่านใดที่สามารถอธิบายให้กระจ่างกว่านี้ก็ยินดีนะครับแนะนำลุงโอหรือว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่จะได้คอยอ่านและก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้จากการทดลองนี้ก็เห็นได้ชัดว่าถ้าต่อไดโอดตัวเดียวจะสี่ขาหรือว่าห้าขาแต่ห้าขาไม่ได้ทดลองนะต่อสี่ขาคือขั้วลบเราเอาไปรวมกันอยู่จุดเดียว ไฟไหลย้อนกลับทั้งแรงดันและกระแสเลยนะครับก็อาจจะไหลย้อนกลับเข้าไปหาแผงได้ในเวลากลางคืน แต่ว่าเมื่อเราต่อขนานกันสองตัวนี้แรงดันไม่มีนะครับเท่ากับศูนย์กระแสก็มีลงลงมานิดๆคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ถือว่าน้อยมากสำหรับแรงดัน ดี ซี แต่เออไม่ใช่แรงดันนะครับผู้ผิดกระแสนะครับแต่ว่าแรงดันนี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับในเมื่อไม่มีแรงดัน ในความรู้สึกผมก็คิดว่ามันไม่สามารถผลัก ให้ย้อนกลับเข้าไปหาแผงได้ครับ โอเคคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ครับเพื่อนๆนะครับอ๋อเมื่อกี้เรายังไม่ได้จ่ายโหลดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจ่ายโหลดอีกสักนิดนะครับแล้วก็จะมาดูว่าแรงดันเผื่อว่าตอนจ่ายโหลดแล้วจะมีแรงดันไหลย้อนกลับมานะครับอ่ะเกือบลืมไป เดี๋ยวผมจะ เปิดจ่ายโหลดอีกแป๊บนะครับคลิปอาจจะยาวไปหน่อยแต่ว่าเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ เปิดโหลด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับนี่ดูที่กระแสของชิโนทัมเมอร์ หกจุดแปด นะครับเดี๋ยวเรามาดูแรงดันกันก่อนเลยเผื่อว่าตอนเปิดเมื่อกี้ไม่ได้เปิดแรงไม่ได้เปิดโหลดนะครับเผื่อว่าตอนเปิดโหลดแล้วมันก็ไหลกลับมาล่ะ เราก็ไม่รู้นะครับเพราะเราไม่ได้วัดอ่านี่แรงบวกลบวัดที่หัวเบเกอร์นี่เลย นี่เห็นไหมครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิมนะครับไฟ ดี ซี หัวเบเกอร์ ถ้าเกิดจะย้อนกลับ หัวเบเกอร์ก็คือจุดเดียวกันด้านนี้นะครับ ของไดโอดนี่ด้านเข้าของไดโอด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับถึงจะเปิดโหลดอยู่แล้วผมก็จะ วัด กระแสของ ดี ซี นะครับ ดูว่าจะขึ้นมากกว่าเดิมไหมหรือว่าเท่าเดิม นี่ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด เมื่อกี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับก็พอใช้โหลดก็ขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดหนึ่ง อ่าก็ถือว่ายังถือน้อยมากอยู่แต่ยังไง ยังไงซะแรงดันก็ยังเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อยู่นะครับแม้ว่ากระแสจะขึ้นมานิดหนึ่ง อ่าด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นี่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์เก้า โอเค ก็เปิดโหลดก็ ขึ้นมานิดเดียวเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ โอเคแสดงว่าแรงดันก็ถึงจะเปิดโหลดไม่เปิดโหลดแรงดันก็ยัง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิมนะครับก็ขอสรุป ท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับคลิป หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่สงสัยอยู่ว่าถ้าต่อไดโอดตัวเดียวไฟจะย้อนไหมต่อไดขนานไดโอดกันไฟจะย้อนไหมนี่ก็สรุปได้ว่าต่อไดโอดตัวเดียวจากต้นคลิปที่เราทดลองมา ไฟย้อนแน่นอนนะครับเพราะว่ามีทั้งแรงดันและกระแสผ่านมาได้เลยแล้วก็เมื่อเราขนานไดโอดกันสองตัว แรงดันไม่สามารถผ่านมาได้เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับที่หัวเบเกอร์นี้แล้วก็มีกระแสลงลงมานิดหน่อย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์หก ครับก็ถือว่าน้อยมากๆก็ในความคิดผมคิดว่าการขนานไดโอดแบบนี้ไม่สามารถ ทำให้แรงดันหรือว่ากระแสไหลย้อนกลับไปหาแผงได้นะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ